เอาหยอก เล่น เล่นน้องแชบเล่น เล่นได้ไหมล่ะ มากองเลย เอ้ยตาสร้างมาสู่ น้องแชบ สมมารอมันหัวนะสมไหม เอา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 ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว เออ
ยังก่อ ผมว่าท่านได้กิน
เอาดิ้นดิ้น ดิ้นได้ไหมล่ะ
กินได้ไหมล่ะน้อ
ยิ้มใส่กันนะ
ง
ยิ้มใส่แน่
เปิดยูพีลูกยูพีแม่ยูพีบาย
ยิ้มเลยสมรอมันยิ้มเลย
ยิ้มถ้าจะให้เด็กยิ้มต้องจับที่มุมแก้ม
โอ้ย
แบบนี
หามันยิ้มหัวเองตัวมึงไปจับมันยิ้มมันสั่นเลย
้ มันก็เห็นมันยิ้มมันเพียไปสันแต่มันมา
ไหว
โอ้ย เปิดตะเอ๊ะ ยิ้มสิลูกยิ้มสู้กล้องหน่อยโตขึ้นจะเป็นดาราเด็ก
โอ้ยยิ้มยากมันนี่เขาบ่เอาดอกเอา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 ติงแล้วติงแล้วติงแล้ว
จะเป็นดาราเด็กกับพี่เฟิร์น
ติงแล้วมันตีมันคน
พี่เฟิร์นก็เป็นดาราเด็กภาคอีสานเพราะว่าพูดไทยไม่ได้พูดไทยไม่ถ่อง น้องเปอร์ก็พูดไทยถ่อง
อืม แต่สร้างดิ
พูดไทยถ่อง มาหน่อยเอ้ย
ยิ้มได้ไหมล่ะ
<laughs> พี่อยู่ดีแถวะฮะ ยังมาคืนเปลี่ยนข่อยนอนค้างแต่แม่มารำคาญหลายแต่ยังมาคืน
นอนค้างตาตามามึน
ฮะ ว่าแต่เปหยุด
มันอยู่ซื่อๆบ่เป็นเลยเลยสมรู้มึงอะ
เอามันออกกำลังกาย มึงเสียมันซอยมอยอยู่
โอ้ย กูเศร้าทายดอกกูสร้างมันบ่นั่นวะ